อีกหนึ่งเรื่องราวแปลกๆที่เกิดขึ้นภายในบ้านต่างจังหวัดของเพื่อน ระหว่างที่พวกเขาได้ไปเที่ยวเล่นและได้พักอาศัยอยู่ที่นั่นสองคืน แต่ทุกๆคืนกลับได้เจอวิญญาณที่อยู่ในบ้านหลังนั้น และวิญญาณก็มีเยอะมากๆ จนทำให้คนที่เห็นถึงกับขนลุก กับเรื่องที่มีชื่อว่า คืน ที่ไม่ได้ไหว้ นินทาผี ก่อนจะไปรับชมรับฟังเรื่องราวหลอนๆ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณปอม เหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงที่คุณปอมเรียนมหาลัย คุณปอมมีเพื่อนสนิทที่เป็นผู้ชายอยู่คนหนึ่งชื่อว่าน็อต เธอสนิทกับน็อตมากๆ เพราะเรียนด้วยกันมาตั้งแต่ประถมจนถึงปวช เวลาน็อตไปไหนก็มักจะชวนคุณปอมไปด้วย ทำให้คุณปอมได้พบเจอกับครอบครัวน็อตบ่อยครั้ง แล้วเธอก็ได้สนิทสนมกับครอบครัวน็อตเหมือนกัน ช่วงที่คุณปอมเรียนจบปวช เขาก็คุยกับน็อตว่าจะเอายังไงต่อดี จะไปเรียนต่อมหาลัยกันเลยไหม หรือว่าจะทำงานก่อน คุยไปคุยมาก็ได้ข้อสรุปกันว่า น็อตอยากจะทำงานเก็บเงินก่อน แล้วค่อยกลับมาเรียน ซึ่งคุณปอมก็เอาด้วย จนเวลาผ่านไปได้สองปี พวกเขาทั้งสองคนก็ได้กลับมาเข้าเรียนที่มหาลัยแห่งหนึ่ง เรียนไปได้สักพัก ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เป็นช่วงปิดเทอม อยู่ๆน็อตก็หันมาถามคุณปอมว่า เฮ้ย ปอม เราว่า เดี๋ยวพวกเราไปเที่ยวที่บ้านน็อตกันดีกว่า คุณปอมได้ยินแบบนั้นก็เริ่มรู้สึกแปลกใจ เพราะตั้งแต่รู้จักกับเพื่อนคนนี้มาสิบกว่าปี เขาไม่เคยพาไปบ้านที่ต่างจังหวัดเลย ตอนนั้นคุณปอมก็ได้ตอบตกลงไป โดยการไปเที่ยวบ้านน็อตครั้งนี้ จะมีเพื่อนผู้หญิงในกลุ่มอีกสองคนไปด้วย น็อตได้พาครอบครัวของเขาทั้งพ่อและแม่ และก็ญาติคนอื่นๆไปด้วยกัน บ้านของน็อตจะอยู่ในจังหวัดระยอง พวกเขาขับรถไปเรื่อยๆ จนเริ่มเข้าใกล้เขตจังหวัด เพื่อนผู้หญิงก็เริ่มหาที่เที่ยวระหว่างทาง จนได้ไปเที่ยวกันหลายที่ และที่สุดท้ายก่อนจะเดินทางไปถึงบ้าน พวกเขาได้ไปเที่ยวกันที่หาดแม่รำพึง ซึ่งช่วงนั้นก็เย็นมากๆแล้ว ทุกคนนั่งกินข้าวแล้วก็เล่นน้ำทะเลกันไปเรื่อยๆ จนเวลาเริ่มผ่านไปจนถึงสองทุ่ม น็อตบอกเพื่อนว่าได้เวลากลับแล้ว ทุกคนก็รีบขึ้นรถเดินทางกันต่อจนถึงบ้าน พอลงจากรถ คุณปอมบอกว่าบ้านของน็อตค่อนข้างใหญ่มากๆ ที่ตัวบ้านตกแต่งได้ค่อนข้างสวย เธอยังบ่นกับน็อตเลยว่า บ้านสวยขนาดนี้ ทำไมไม่เคยพามาเล่นบ้างเลย ระหว่างที่บ่นไปด้วยเธอก็มองไปที่ด้านข้างปรากฏว่าทั้งซ้ายและขวามีบ้านหลังอื่นๆลักษณะคล้ายๆกัน ทำให้พื้นที่ตรงนั้นมีบ้านทั้งหมดห้าหลัง และความแปลกก็คือ ทั้งๆที่บ้านค่อนข้างใหญ่ แต่ทำไมบ้านกลับถูกสร้างเป็นระนาบเดียวกันเหมือนเส้นตรง พอมองแล้วก็ทำให้ดูแปลกๆพื้นที่หลังบ้านจะมีสระน้ำใหญ่ๆสำหรับเลี้ยงปลา ส่วนตรงกลางสระจะมีเรือนเล็กๆสำหรับนั่งเล่นอยู่อีกเรือน ด้วยความที่วันนี้เที่ยวมาแล้วกันทั้งวัน เพื่อนทุกคนเลยคุยกันว่าเดี๋ยวจะไปอาบน้ำแล้วก็เข้านอนกัน จะไม่มีการสังสรรค์ในคืนนี้ จะได้เก็บแรงไว้เที่ยวต่อพรุ่งนี้ จากนั้นเพื่อนคนอื่นๆก็แยกย้ายกันไปทำธุระส่วนตัว คุณปอมเห็นว่าก่อนที่จะเดินเข้าบ้านไปเห็นมีศาลาใหญ่ๆอยู่ศาลาหนึ่ง ตั้งใจจะไปไหว้เพื่อบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทาง คุณปอมเลยเดินเข้าไปหาแม่ของน็อตเพื่อไปขอธูป พอแม่น็อตได้ยินแบบนั้นเธอก็รู้สึกแปลกใจ เลยถามปอมไปว่าเอาธูปไปทำอะไร ปอมก็อธิบายแม่ไปว่า ปอมเป็นคนที่ค่อนข้างหัวโบราณ แล้วเมื่อกี้ก็เดินไปเห็นว่ามีศาลอยู่ เลยจะขอธูปไปไหว้ศาลที่บ้านหน่อย แม่เลยถามว่าจะเอากี่ดอกดีลูก ปอมก็ขอแม่มาทั้งหมดสิบหกดอก และเธอก็จุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทางว่าวันนี้ปอมมาเที่ยวกับเพื่อน ขอให้เจ้าที่เจ้าทางช่วยดูแลพวกปอมด้วย จากนั้นเธอก็ขึ้นไปทำธุระส่วนตัวแล้วก็เข้านอน คืนนั้นคุณปอมนอนกับเพื่อนผู้หญิงสองคน ส่วนน็อตนอนกับแม่และครอบครัวของเขา ระหว่างที่คุณปอมนอนไปได้สักพัก คุณปอมก็ฝันว่าเธอเดินเข้ามาในบ้าน และกำลังเดินขึ้นบันได ในฝันเธอบอกว่าเธอไม่รู้ตัวว่าตัวเองฝัน เธอพูดกับตัวเองว่า ทำไมเธอถึงมาอยู่ตรงนี้ได้ เมื่อกี้ก็ขึ้นบันไดแล้วก็เข้านอนแล้ว แต่ทำไมตัวยังยืนอยู่ตรงบันได แต่เธอก็ไม่ได้สนใจอะไรกำลังจะขึ้นไปเข้านอนอีกครั้ง แต่พอเธอเปิดประตูเข้าห้องไปแทนที่จะเจอห้องนอนเธอกลับเห็นเป็นคนอยู่เต็มห้องไปหมด มีทั้งผู้หญิง ผู้ชายแก่ และวัยรุ่นกลางคนยืนอยู่เต็มห้อง ลักษณะทุกคนกำลังนั่งตัวตรงอยู่บนเก้าอี้เรียงกันเป็นสามแถว ซึ่งพื้นที่ที่พวกเขานั่ง เป็นพื้นไล่ระดับลงมาเหมือนกำลังเตรียมจะถ่ายรูป คุณปอมก็คิดในใจว่าคนพวกนี้เป็นใครกันทำไมก่อนหน้านี้ขึ้นมาถึงไม่เคยเห็นคนพวกนี้ เธอยืนคิดอยู่สักพัก ยายแก่ๆที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ตัวหนึ่งก็ค่อยๆหันมาหาคุณปอมช้าๆและในตอนนั้นเอง คุณปอมก็ต้องสะดุ้งตื่นขึ้นเพราะเสียงเรียกจากเพื่อนของเธอ เช้าแล้ว ตื่น ตื่นไปทำกับข้าวกัน พอคุณปอมได้สติ คุณปอมก็รู้เลยว่าก่อนหน้านี้เธอแค่ฝันไป เธอยังไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้คนอื่นฟังเพราะน่าจะเป็นแค่ฝันทั่วไป แล้ววันนั้นทุกคนก็พากันไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆในจังหวัดระยองจนถึงตอนเย็นก็กลับมาที่บ้าน รอบนี้ทุกคนไปรวมตัวกันที่เรือนหลังเล็กกลางคลองที่อยู่หลังบ้าน คุณปอมเป็นคนทำกับข้าวอยู่ในครัว ส่วนเพื่อนคนอื่นๆก็ดื่มแอลกอฮอล์ไปด้วยเล่นน้ำไปด้วย ตอนนั้นน็อตก็ตะโกนเรียกคุณปอมให้ไปเล่นด้วยกัน แต่คุณปอมก็บอกว่าไม่เอาเธอจะอยู่ทำกับข้าวตรงนี้ ระหว่างที่ทุกคนเล่นน้ำกันอยู่ได้สักพัก จู่ๆฟ้าก็ครึ้มแล้วฝนก็ตกลงมาทันที ทุกคนที่กำลังเล่นน้ำอยู่ ก็รีบขึ้นมาอยู่ที่เรือนเล็กแล้วก็นั่งดื่มกันต่อสักพักฝนก็หยุด น็อตที่เริ่มจะเมาได้ที่ เขาเห็นว่ายังไม่ดึกมากเลยพูดกับเพื่อนคนอื่นๆว่า ยังไม่ดึกนี่หว่า เดี๋ยวเราลงไปเล่นน้ำต่อกัน ในตอนที่เขากำลังจะก้าวเท้าออกจากเรือนหลังเล็ก อยู่ดีๆฝนก็ตกออกมาอีกครั้งรอบนี้ตกมากๆน็อตเริ่มโมโหเขาเลยตะโกนไปว่า เออ กูไม่เล่นก็ได้วะ แล้วก็กลับไปดื่มกับเพื่อนคนอื่นๆจากนั้นคุณปอมก็ได้มานั่งร่วมวงด้วย จนเวลาผ่านไปสักพักใหญ่ทุกคนเริ่มเมาหนัก แล้วคุณปอมก็ลืมไปว่าวันนี้เธอตั้งใจจะไปไหว้ศาล แต่ด้วยความที่เธอเองก็เริ่มเมา เลยบอกกับตัวเองไปว่าไม่เป็นไรหรอกมั้งเมื่อวานก็ไหว้ไปแล้ว จากนั้นทุกคนก็เริ่มแยกย้ายกันเข้านอนและในคืนนั้นคุณปอมก็ฝันอีกครั้ง รอบนี้เธอฝันเหมือนเดิมทุกอย่างตั้งแต่ยืนอยู่หน้าบันไดแล้วก็ขึ้นไปข้างบนห้อง สิ่งที่เธอเจอก็เหมือนเดิม มีคนนั่งอยู่บนเก้าอี้เต็มไปหมด ทุกคนต่างก็นั่งกันนิ่งๆมองตรงไปข้างหน้าเหมือนกำลังถ่ายรูปแต่ตรงนั้นก็ไม่มีกล้องหรือคนที่กำลังจะถ่ายรูปอยู่เลย และสิ่งที่แตกต่างจากเมื่อคืนก็คือ วันนี้มีเก้าอี้เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวเป็นเก้าอี้โล่งๆคุณปอมยืนมองคนพวกนั้นอยู่สักพัก ยายที่นั่งอยู่ตรงกลางก็หันมาคุยกับคุณปอม แล้วแกก็พูดว่า หนู มานี่สิ มานั่งคุยกับยายหน่อย ตอนนั้นคุณปอมก็สองจิตสองใจไม่รู้ว่าเป็นใครอยู่ๆมาชวนเธอไปคุย แต่แกก็เป็นผู้ใหญ่ถ้าจะไม่เข้าไปหาก็จะดูยังไงยังไงอยู่ คุณปอมเลยตัดสินใจเดินเข้าไปนั่งเก้าอี้ที่ว่างข้างๆยายคนนั้น แล้วอยู่ๆผู้หญิงคนที่อยู่ข้างเธออีกคนก็หันมายิ้มให้ จากนั้นเธอก็หันกลับไป คุณปอมยิ้มเจือนๆตอบกลับ เธอเริ่มงงว่าคนพวกนี้เป็นใคร แล้วน็อตกับแม่และเพื่อนคนอื่นๆหายไปไหนกันหมด คุณยายพูดกับปอมว่า หนูมาทำอะไรที่นี่ คุณปอมก็รีบตอบกลับไปว่า ปอมมาเที่ยวบ้านเพื่อน แกก็บอกว่าเหรอ สนุกไหม แล้วก็ชวนคุยกันไปเรื่อยเปื่อยตามประสาผู้ใหญ่ที่กำลังคุยกับเด็ก ก่อนที่คุณปอมจะบอกว่า สนุกมากเลยยายแต่เหมือนว่าวันนี้พวกปอมจะดื่มหนักกันไปหน่อย ถ้าทำอะไรผิดพลาดหรือทำให้รบกวนปอมและเพื่อนๆก็ขอโทษด้วย แล้วคุณปอมก็เริ่มคุยโต้ตอบกับแกไปเรื่อยเปื่อย คุณยายเลยบอกว่า ไม่เป็นไร มาเที่ยวก็เที่ยวให้สนุก และระหว่างที่กำลังคุยกับคุณยายเธอก็ได้ยินเสียงเพื่อนปลุก ปอม ตื่นเก็บของกัน ตอนนั้นคุณปอมยังอยู่ในภวังค์เธอเลยรีบตอบกลับเพื่อนไปว่า ตื่นอะไรคุยกับยายอยู่ เพื่อนเธอถึงกับงงก่อนจะสะกิดเธออีกครั้ง ปอมตื่นได้แล้ว เธอตอบว่าอย่าเพิ่งมากวนคุยกับยายอยู่ ตอนนั้นเป็นจังหวะเดียวกับที่เธอลุกขึ้นแล้วก็เริ่มได้สติ คุณปอมหันไปมองหน้าเพื่อนตอนนี้เธอรู้แล้วว่าเธอคงฝันแต่แปลกมากๆทำไมเธอถึงฝันเหมือนเดิมทั้งสองคืน หรือว่าบ้านหลังนี้จะมีอะไร แต่ก็ไม่เป็นไรวันนี้เธอจะกลับกรุงเทพแล้ว เธอรีบตื่นมาเก็บของทำกับข้าวกินเหมือนเดิม ระหว่างที่ช่วยแม่ทำกับข้าวไปด้วย อยู่ๆแม่ก็พูดขึ้นมาว่า เออแม่ลืมไปเลย แม่ว่าจะพาไปไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเราซะหน่อยตั้งแต่เข้ามาแต่แม่ก็ลืมไปเลย น็อตก็หันมาพูดกับแม่ว่า แม่ชอบลืมตลอด รอบที่แล้วพาเพื่อนมาแม่ก็ลืมจนมันอยู่ไม่ได้ พอคุณปอมได้ยินแบบนั้นก็เริ่มรู้สึกแปลกๆก่อนที่แม่จะพาพวกเขาไปบนห้องห้องหนึ่ง ที่มีประตูล็อกเอาไว้แน่นหนาเหมือนไม่ค่อยมีคนเข้า พอเปิดประตูเข้าไปคุณปอมถึงกับตกใจ สิ่งที่เธอเห็นคือในห้องนั้นมีหิ้งขนาดใหญ่ ลักษณะเป็นขั้นบันไดไล่ระดับลงไปเรื่อยๆและที่สำคัญ บนหิ้งมีโกศสำหรับเก็บอัฐิเต็มไปหมด พอเธอเห็นรูปที่อยู่ในห้อง เธอก็นึกไปถึงสิ่งที่เธอฝันเห็นเมื่อคืนคุณปอมถึงกับหลุดปากพูดออกมาว่าเฮ้ย อะไรวะ ทุกคนรีบหันไปมองปอมทันที แม่เข้ามาถามคุณปอมว่าเป็นอะไรหรือเปล่า เธอพยายามตั้งสติแล้วก็ตอบบ่ายเบี่ยงไปว่า ไม่มีอะไรแม่ แค่ไม่คิดว่าจะมีโกศอยู่ในบ้านเยอะขนาดนี้ จากนั้นแม่ก็พาทุกคนไหว้ คุณปอมมองไปที่รูปภาพที่โกศมีทั้งคนแก่มีทั้งวัยรุ่น ซึ่งแต่ละคนที่เธอเห็นคือคนเดียวกันกับที่เธอเจอในความฝันทั้งหมด เธอถึงกับตัวสั่นทำอะไรไม่ถูก และที่สำคัญด้านข้างของหิ้งมีโกศหนึ่งที่ไม่มีรูปแปะ แล้วที่ตัวโกศก็หล่นลงมาข้างล่าง คุณปอมสังเกตว่าด้านในโกศไม่มีอะไรมีแต่ความว่างเปล่า แล้วรูปก็ไม่มีแปะ เธอเองก็สงสัยว่าเป็นโกศของใครกันก่อนที่แม่จะพูดว่า ทำไมโกศมันหล่นลงมาแบบนี้เนี่ย แม่ก็ไปเก็บโกศที่ว่างเปล่าใบนั้นมาประกอบแล้วก็เก็บไว้ที่เดิมคืน พอไหว้เสร็จคุณปอมก็ขอตัวลงมาข้างล่างก่อน เพราะเธอเริ่มจะกลัวที่จะอยู่ห้องห้องนี้ จากนั้นทุกคนก็มาทานข้าวกันแล้วก็เตรียมตัวจะกลับกรุงเทพ ระหว่างนั้นคุณปอมตัดสินใจเล่าสิ่งที่เธอเจอมาเมื่อคืนให้แม่ฟังทั้งหมดว่าเธอเจออะไรมาบ้าง แม่ถึงกับหัวเราะแล้วก็พูดว่า เออ ไอ้ปอมนี่โชคดีนะ ปอมถึงกับงงแล้วก็ถามแม่ว่าปอมโชคดียังไงแม่ปอมฝันเห็นผีนะ แม่ก็บอกว่าเพื่อนในน็อตแต่ละคนที่มาบ้านนี้ไม่มีคนไหนที่เจอแล้วอยู่ได้สักคน บางคนก็โวยวายลั่นบ้านเลย บางคนก็มาร้องไห้บอกแม่ว่าจะขอออกไปจากที่นี่ จะออกไปนอนที่อื่นบ้างจะไปเปิดโรงแรมนอนบ้าง นอนที่บ้านหลังนี้ไม่ได้แล้ว แม่เลยบอกว่าปอมโชคดีที่เจอแบบนี้ แต่คุณปอมก็พูดไปว่า ไม่แค่นี้นะแม่ ปอมก็กลัวเหมือนกัน แม่ก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอก คนอื่นๆที่น็อตพามาบางคนก็เจอดึงขา โดนวิญญาณไล่ออกจากบ้านไปบ้าง คงเป็นเพราะปอมไปไหว้ศาลเลยเจอมหาเบากว่าคนอื่นๆแล้วแกก็เล่าให้ฟังว่าทำไมโกศทั้งหมดถึงมาอยู่รวมกันที่บ้านหลังนี้ แม่เล่าว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังแรก เหมือนเป็นจุดเริ่มต้นของทุกคน บางคนก็เสียชีวิตจากที่นี่ รูปที่เห็นก็จะเป็นญาติของน็อตทั้งหมด บางคนก็ออกไปมีครอบครัวข้างนอก เวลาเสียชีวิตก็จะเอาโกศมาเก็บรวมกันไว้ที่บ้านหลังนั้น แล้วคุณปอมก็ถามถึงโกศที่มันว่างๆว่าเป็นของใคร แม่ก็เล่าให้ฟังว่าโกศนั้นเป็นโกศของน้องชายน็อต ซึ่งเขาได้มาเสียตอนที่เกิดออกมา แม่เลยบริจาคร่างกายให้กับโรงพยาบาล และตอนบริจาค ก็มีวิญญาณเด็กมาเข้าฝัน วิญญาณมาบอกแม่ว่า ทำไมเขาไม่ได้อยู่กับครอบครัวเอาเขาไปบริจาคทำไม วันต่อมาแม่เลยไปซื้อโกศมาถวายให้วัด แต่พระก็บอกว่าให้กลับเอาไปไว้ที่บ้านละกัน ให้ถือซะว่าเป็นตัวแทนของเขา จากนั้นทุกคนก็เดินทางมากลับจนถึงกรุงเทพ แล้วคุณปอมก็ไม่เคยฝันอะไรแปลกๆอีกเลย และนี่ ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่คุณปอมได้เล่าให้ฟัง ใครมีเรื่องราวหลอนๆอยากให้เราเล่าให้ฟังสามารถส่งมาได้ทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับ เรื่องหน้า เราจะเอาเรื่องราวหลอนๆเรื่องไหน มานินทาให้ทุกคนได้ฟังกัน ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ